พุทธวจนะ ชุดปฐมธรรม หมวด ธรรมะกับชีวิต
ธรรมะในส่วนนี้ ก็จะเป็นธรรมะที่ เราไล่ลำดับตั้งแต่ การเกิดมาของมนุษย์นะ ว่ามนุษย์นั้นเกิดมาได้อย่างไรยากง่ายอย่างไร และอะไรเป็นเหตุ ให้ มนุษย์เหล่านั้นได้เกิดมามีองค์ประกอบอย่างไร และการที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มา คอยกล่าวคำขนาบเรา เราควรจะมองคนนั้นอย่างไรนะ ว่าคนนั้นเนี่ย เป็นผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์เรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราที่เกิดมา ก็จะเกิดประโยชน์ถ้าเรารู้จัก ที่จะฟังนะผู้ที่ คอยชี้โทษคอยกล่าวคำขนาบเรานะ ด้วย สติด้วยปัญญาด้วยความ อดทนอดกลั้น เพราะฉะนั้น ธรรมะตรงนี้จึงนำมาเป็นเบื้องต้นนะ ของการที่ ทุกคนควรจะทราบ ว่าความเป็นมาของมนุษย์นั้นเป็นอย่างไรและเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร
ผู้ชี้ขุมทรัพย์ อานนท์ เราไม่พยายามทำกับพวกเธออย่างทนุถนอม เหมือนพวกช่างหม้อทำแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ อานนท์ เราจักขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด อานนท์ เราจักชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ผู้นั้นจักทนอยู่ได้ คนเราควรมองผู้มีปัญญาใดๆที่คอยชี้โทษ คอยกล่าวคำขนาบอยู่เสมอไป ว่าคนนั้นแหละ คือผู้ชี้ขุมทรัพย์ละ ควรคบบัณฑิตที่เป็นเช่นนั้น เมื่อคบหากับบัณฑิตชนิดนั้นอยู่ ย่อมมีแต่ดีท่าเดียวไม่เลวเลย โอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสมมุติว่า มหาปัตภีอันใหญ่หลวงนี้ มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันทั้งหมด บุรุษคนหนึ่ง ทิ้งแอกไม้ไผ่ ซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตก ลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออก ลมทิศเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ ลมทิศใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนืออยู่ดังนี้ ในน้ำนั้น มีเต่าตัวหนึ่งตาบอด ล่วงไปร้อยๆปีมันจะผุดขึ้นมาครั้งหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร จะเป็นไปได้ไหมที่เต่าตาบอด100 ปีจึงจะผุดขึ้นสักครั้งหนึ่ง จะพึงยื่นคอเข้าไปในรูซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้น ข้อนี้ยากที่จะเป็นไปได้พระเจ้าข้า ที่เต่าตาบอดนั้น100 ปีผุดขึ้นเพียงครั้งเดียวจะพึงยื่นคอเข้าไปในรู ซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้น ภิกษุทั้งหลาย ยากที่จะเป็นไปได้ ชั้นเดียวกัน ที่ใครๆจะพึงได้ความเป็นมนุษย์ ยากที่จะเป็นไปได้ ชั้นเดียวกัน ที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ จะเกิดขึ้นในโลก ยากที่จะเป็นไปได้ ชั้นเดียวกัน ที่ธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองไปทั่วโลก ภิกษุทั้งหลาย แต่ว่าบัดนี้ ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้ว ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก็บังเกิดขึ้นในโลกแล้ว และธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงกระทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับแห่งทุกข์ นี้หนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด วิญญาณคือเหตุแห่งการเกิดขึ้นของสัตว์ อานนท์ ก็คำนี้ว่า นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณ ดังนี้เช่นนี้แล เป็นคำที่เรากล่าวแล้ว อานนท์ ความข้อนี้ เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณ อานนท์ ถ้าหากว่า วิญญาณจักไม่ก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้วไซ นามรูปจักปรุงตัวขึ้นมาในท้องแห่งมารดาได้ไหม ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ ถ้าหากว่า วิญญาณก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้ว จักสลายลงเสียแล้วไซ นามรูปจักบังเกิดขึ้นเพื่อความเป็นอย่างนี้ได้ไหม ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ ถ้าหากว่า วิญญาณของเด็กอ่อนที่เป็นชายก็ตามเป็นหญิงก็ตาม จะขาดลงเสียแล้วไซ นามรูปจะถึงซึ่งความเจริญงอกงาม ความไพบูลย์บ้างหรือ ข้อนั้น หาไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ นั่นแหละคือเหตุ นั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละ คือปัจจัยของนามรูป นั้นคือวิญญาณ อานนท์ ก็คำนี้ว่า วิญญาณมีเพราะปัจจัยคือนามรูปดังนี้ เช่นนี้แล เป็นคำที่เรากล่าวแล้ว อานนท์ ความข้อนี้ เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า วิญญาณมีเพราะปัจจัยคือนามรูป อานนท์ ถ้าหากว่าวิญญาณ จักไม่ได้มีที่ตั้งที่อาศัยในนามรูปแล้วไซ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งทุกข์ คือชาติชรา มรณะต่อไป จะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหม ข้อนั้น หาไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ เพราะเหตุนั่นแหละ ในเรื่องนี้ นั่นแหละคือเหตุ นั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละ คือปัจจัยของวิญญาณ นั่นคือ นามรูป อานนท์ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ สัตว์โลกจึงเกิดบ้าง จึงแก่บ้าง จึงตายบ้าง จึงจุติบ้าง จึงอุบัติบ้าง คลองแห่งการเรียกก็มีเพียงเท่านี้ คลองแห่งการพูดจาก็มีเพียงเท่านี้ คลองแห่งการบัญญัติก็มีเพียงเท่านี้ เรื่องที่จะต้องรู้ด้วยปัญญา ก็มีเพียงเท่านี้ ความเวียนว่ายในวัฏฏะ ก็มีเพียงเท่านี้ นามรูปพร้อมทั้งวิญญาณตั้งอยู่ เพื่อการบัญญัติซึ่งความเป็นอย่างนี้